นิยายเสียง เรื่อง หงส์สีชาด ภาคหนึ่ง เล่มหนึ่ง บทที่10พระชนนีโจวอาศัยอยู่ในตำหนักเทียนกวาง อันเป็นตำหนักซึ่งเซี่ยหวางรับสั่งให้สร้างตามประสงค์ของพระนาง จากภายนอกดูเรียบง่าย ทว่าเมื่อมองลึกลงไปแล้ว ไม้ทุกชิ้นล้วนขัดฝนอย่างดี เคลือบรักเงางาม เป็นตำหนักสีดำหลังเดียวในวังหลวง ยามต้องแสงตะวันยิ่งโดดเด่น ยามราตรีก็ดูกลมกลืนเสียจนยากสังเกต ตำหนักเทียนกวางไม่มีสวนดอกไม้ ปลูกสวนผักแทนที่ ด้วยพระชนนีไม่ทานเนื้อ พระนางจึงรับสั่งให้เปลี่ยนสวนดอกไม้เดิมให้กลายเป็นแปลงผักสำหรับใช้ประกอบอาหาร ดังนั้นที่นี่จึงไม่ใช่ตำหนักอันสวยงามนักในสายตาผู้ใด แต่กลับดูเรียบง่ายและเป็นกันเองกว่าตำหนักอื่นใด นับแต่เซี่ยหวางองค์ปัจจุบันขึ้นครองราชย์ พระชนนีก็ปลีกตัวจากวังหลังและงานในราชสำนัก แม้เดิมทีพระนางจะเป็นผู้หนึ่งที่คอยคานอำนาจหอพยากรณ์ก็ตาม จักรพรรดิพระองค์ก่อนอภิเษกองค์หญิงจากแคว้นโจวมิใช่เพียงเพื่อสัมพันธ์ระหว่างแคว้น แต่ยังต้องการคานอำนาจกับโหรหลวงและเทพพยากรณ์ทั้งหลาย ด้วยสกุลจีของราชวงศ์โจวมีเชื้อสายของเทพพยากรณ์ที่เลื่องลือไปทั้งแผ่นดิน บ้านเมืองในเวลานั้นจึงเรียกได้ว่าเทพและจักรพรรดิล้วนเทียบเคียง มีพระชายาถ่ายทอดบัญชาเทพ จักรพรรดิคือผู้รับบัญชาส่งต่อให้ประชาอีกทีหนึ่ง ความยิ่งใหญ่ของผู้พยากรณ์ไม่ว่าผู้เป็นใหญ่คนไหนย่อมหวาดกลัว เพราะมนุษย์ทุกผู้เชื่อในบัญชาเทพมากกว่าบัญชาจักรพรรดิ จักรพรรดิอาจเป็นผู้ครองแคว้น แต่พระองค์ก็ไม่สามารถหยุดยั้งธรรมชาติ ผู้คนเชื่อว่าเทพพิโรธจึงลงโทษด้วยการสร้างภัยธรรมชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย อัคคีภัย หรือวาตภัย ยังความเสียหายแก่ชีวิตและพืชผลทางการเกษตร ดังนั้นเหล่าเทพพยากรณ์ผู้สามารถรับรู้บัญชาเทพ ทราบว่าเมื่อไรจะเกิดภัยพิบัติ หรือจะบรรเทาภัยธรรมชาตินั้นอย่างไร จึงคล้ายกึ่งเทพซึ่งเทียบเคียงผู้ครองแคว้น แต่โหรไม่สามารถรบทัพจับดาบ จึงเกิดการคานอำนาจของราชสำนักและหอพยากรณ์ต่อเนื่องเรื่อยมา กระทั่งเซี่ยหวางคนปัจจุบันลงง้าว ทลายความยิ่งใหญ่ของวิหารฟ้าดิน เหยียบย่างเทพพยากรณ์ให้อยู่ใต้อานัต นำทัพออกปราบปรามอี้ที่กระด้างกระเดื่องทั่วทั้งแคว้น บารมีของพระองค์จึงเจิดจ้ากว่าผู้ใด แต่ก็ไม่มีทางที่จะเป็นเช่นนี้ไปได้ตลอด อีกไม่นานจะเกิดภัยพิบัติต่อเนื่อง จนบารมีของเทพพยากรณ์กลับมาสูงส่งอีกครั้ง ยามนั้นเซี่ยหวางจะถูกตั้งคำถามว่าเพราะจักรพรรดิมัวหมองหรือไม่ เทพเจ้าจึงลงทัณฑ์ผู้คนเพียงนี้ บัลลังก์สูงก็เหมือนเป็นเป้าอันใหญ่ ผู้คนที่ถูกทำลายครอบครัว บ้านเรือน ล้วนโทษท่านที่ไม่อาจจัดการสิ่งใดได้ ยิ่งเทียบกับรัชกาลก่อนที่มีพระชนนีโจวแล้ว ช่องว่างนั้นยิ่งขยายกว้างขึ้น อย่างไรก็ตาม คนภายนอกล้วนเห็นว่าพระชนนีโจววางตัวออกห่างจากจักรพรรดินัก อาจเป็นเพราะพระนางไม่พึงใจที่เซี่ยหวางชิงบัลลังก์ของพระเชษฐา ทว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพียงละครฉากหนึ่งที่สองแม่ลูกตั้งใจให้คนภายนอกเห็น การชิงบัลลังก์พี่ชายแม้ไม่ถูกต้อง แต่ใช่ว่าไม่มีลูกที่แย่งบัลลังก์จากบิดา ผู้แข็งแกร่งคือผู้อยู่รอด บรรดาอี้ต่างๆก็เช่นกัน หากโหไร้อำนาจ ไร้พลัง ผู้อื่นสามารถท้าประลองเพื่อชิงตำแหน่งผู้ปกครอง วิถีชีวิตของชาวเผ่าก็เป็นเช่นนี้ ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย ละครมารดาหมางเมินจักรพรรดิเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ประชาชนต้องการชม ผู้สูงศักดิ์จึงทำให้พวกเขาเห็น ชาวบ้านทั่วไปคงไม่มีผู้ใดว่างและมีอำนาจมากจนต้องการแย่งชิงความเป็นใหญ่ในครอบครัวหรอก ดังนั้นพวกเขาจึงสรรหาภาพอันสง่างาม เหมาะสม และน่าเคารพ มิใช่ภาพของเลือดที่ย้อมไปทั่วทั้งราชวัง สกุลของโหผู้ปกครองต่างทราบดี ไม่มีมิตรแท้และศัตรูเทียมในครอบครัว อำนาจล้วนล่อลวงทุกผู้ซึ่งต้องการให้เข้าฟาดฟันแย่งชิงอย่างกระหาย หากผู้ใดกล่าวว่าพระชนนีไม่ยุ่งเกี่ยวกับเซี่ยหวางเพราะเรื่องที่เขาฆ่าพี่ชายซื่อเซียงไม่เชื่อ พระนางย่อมทราบดีอยู่แล้วว่าการผลัดเปลี่ยนบัลลังก์มีความเป็นไปได้ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นชะตาที่ติดตัวมาแต่กำเนิด ผู้มีชะตามังกรเท่านั้นที่จะปีนถึงยอดบรรพต ไม่เช่นนั้น ต่อให้วาสนาดีเพียงใดก็ไม่อาจคว้าได้แม้แต่เศษเสี้ยวของบัลลังก์ทอง สกุลแห่งผู้พยากรณ์คือผู้ใดเล่า พวกเขาล้วนเป็นผู้เฝ้ามอง กล่าวเตือน แต่ไม่ขยับตัวเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้น บางครั้งซื่อเซียงก็คิดว่าท่านย่าผู้นี้คงทราบมานานแล้วว่าบิดาของนางจะได้นั่งบนบัลลังก์ แต่พระนางเพียงแค่วางตัวเป็นผู้ชมเท่านั้น เพราะอย่างไรผู้ท้าชิงบัลลังก์ทั้งสองล้วนเป็นบุตรชายของตน ตำหนักในสมัยนี้เรียบง่าย โถงหลักอยู่ตรงกลาง ปีกข้างคือเรือนนอน ยามนี้ซื่อเซียงได้มาหยุดอยู่หน้าบานประตูลงรักบานใหญ่ ดูทะมึนแต่กลับทรงอำนาจยิ่งนัก เบื้องหลังประตูบานนี้คือสตรีผู้เป็นใหญ่ที่สุดในวังหลวง พระชนนี องค์หญิงห้ามาถึงแล้วพะยะค่ะ เข้ามา เมื่อบ่าวร้องบอก เสียงแหบของสตรีสูงวัยก็ดังรับ บานประตูค่อยๆแง้มเปิดออก ซื่อเซียงเห็นบ่าวผายมือให้เดินเข้าไป นางจึงขยับตัว ยกชายกระโปรงขึ้น จากนั้นจึงก้าวผ่านประตูมา เด็กหญิงปล่อยมือลงแล้วนำมาประสานกันไว้ตรงเอว ค่อยๆก้าวไปพลางเก็บรายละเอียดไปพลาง การตกแต่งภายในห้องเรียบง่ายเหมือนภายนอก ต่างกันตรงที่เครื่องเรือนละลานตายิ่ง แสงจากหน้าต่างสาดบนสีทองของเครื่องสำริดจนสะท้อนเข้าตา ทั้งหมดนี้ล้วนแสดงอำนาจของพระชนนีโดยไม่จำเป็นต้องเอ่ย ราชนิกุลทุกพระองค์สามารถครอบครองภาชนะสำริด ทว่าสำริดเหล่านี้ก็มีกฎของการครอบครองเช่นกัน ผู้น้อยย่อมมีได้น้อย ผู้ยิ่งใหญ่ย่อมมีมาก ทั้งยังสวยงามเลิศล้ำ สำริดที่ท่านย่าผู้นี้ถือครองล้วนงามเป็นเอก ต่างจากขยะสำริดที่ซื่อเยี่ยนมักโยนให้ซื่อเซียงราวฟ้ากับเหว บารมีของพระชนนีนั้นมองเพียงภายนอกไม่อาจทราบ ทว่าเมื่อย่างเข้าสู่พื้นที่ของพระนางแล้ว กลับอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของผู้ก้าวผ่านเส้นทางสีโลหิต ผู้ชนะที่ยืนอยู่บนยอดบัลลังก์อย่างแท้จริง น่าเสียดายที่หลินจูไม่อาจข้ามผ่านไปได้ ไม่เช่นนั้นชีวิตของซื่อเซียงคงไม่ล้มลุกคลุกคลานเพียงนี้ เส้นทางสีโลหิตนี้ ไม่เลือกข้าง ไม่เลือกความรัก ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่อยู่รอด เซียงเอ๋อคารวะเสด็จย่า เด็กหญิงย่อกายลงอย่างเชื่องช้า ทว่างดงาม จากนั้นจึงยืนนิ่งเมื่อไม่มีรับสั่งจากเจ้าของตำหนัก ท่านย่าผู้นี้ใบหน้ามีริ้วรอยแห่งวัย แต่ความงามเป็นเอกยังคงปรากฏอยู่ เส้นผมสีดอกเลาเกล้าสูงด้วยปิ่นงาช้างเรียบง่าย ไม่สลักลายให้ความสงบลึกล้ำ ทว่างาช้างมีค่าเพียงใด หาใช่ทุกคนคู่ควรไม่ งาช้างเป็นวัสดุสำหรับบวงสรวงทวยเทพเท่านั้น เรียบง่ายแต่สูงศักดิ์ พระนางประทับบนเก้าอี้ไม้ลงรักสีดำเขียนสีแดงเป็นลายอินเหลย ลายเมฆสายฟ้าของท่านย่าผู้นี้ไม่ได้เล็กเป็นเส้นเหมือนเกี้ยวของซื่อเยี่ยน แต่กลับวาดไว้ใหญ่โตนัก แสดงถึงอำนาจอันเทียมเท่าความโอฬารนั้น ใบหน้าเหมือนมารดา แต่ดวงตาเหมือนบิดา เมื่อพินิจเด็กหญิงอยู่สักพักหนึ่ง พระชนนีจึงกล่าวออกมา ใบหน้าแน่งน้อยได้หลินจูมาไม่ผิด เป็นใบหน้าที่ทำให้พระโอรสของพระนางหลงรักถึงขั้นมัวเมา ทว่าดวงตาคู่นั้นกลับเป็นแบบเดียวกับเซี่ยหวาง เด็ดเดี่ยวและกล้าหาญ เป็นดวงตาของคนที่ยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ต้องการ นับแต่เด็กเซี่ยหวางเซี่ยเซียงผู้นั้นต้องการหลินจูมาเคียงข้าง แล้วองค์หญิงห้าซื่อเซียงผู้นี้เล่า หมายมาดในสิ่งใด คิดพลางหวนคำนึงถึงคำทำนายเมื่อนางถือกำเนิด เด็กหญิงน้อยไม่เพียงแต่มารดาจะจากไป ยังได้รับการกล่าวว่าเป็นภัยต่อบัลลังก์ทอง ดังนั้นเด็กหญิงผู้นี้จึงยืนอยู่บนแผ่นดินและหุบเหว พร้อมที่จะร่วงหล่นลงไปได้ทุกเมื่อ ทั้งพระนางและเซี่ยหวางล้วนแต่กล้ำกลืนเมื่อต้องวางตัวให้ห่างจากเด็กน้อย เพื่อระแวดระวังคำทำนาย บางผู้อาจทราบคำทำนายล่มเมืองขององค์หญิงห้าจากโหรหลวง แต่แท้จริงแล้วคำทำนายที่น่ากังวลยิ่งกว่า คือชะตาของซื่อเซียงคนลูกที่สอดคล้องกับซื่อเซียงคนพ่อ ซึ่งพระนางเป็นคนทำนายด้วยตนเอง เซียงเอ๋อส่วนหนึ่งเหมือนมารดา อีกส่วนเหมือนบิดาล้วนเป็นจริง ทว่าเซียงเอ๋อก็เป็นเซียงเอ๋อ ยากจะเหมือนบุพการีไปเสียทุกอย่าง ขายหน้าเสด็จย่าแล้ว ฝีปากเช่นนี้คงเป็นเจ้า แบบที่ผู้อื่นกล่าวกัน ใบหน้าของผู้อาวุโสไม่แย้มยิ้ม ยากบอกอารมณ์ ซื่อเซียงมองเสด็จย่าตาไม่กระพริบ ท่านผู้นี้คือสตรีผู้เป็นหนึ่งในใต้หล้า พระนางข้ามผ่านสงครามแย่งชิงบัลลังก์จากแคว้นโจวกระทั่งแคว้นเซี่ย ย่อมมิใช่คนที่จะดูถูกได้ ผู้คนชมชอบละคร เซียงเอ๋อก็เพียงแสดงตามสิ่งที่พวกเขานิยมเท่านั้นเพคะ แต่บางคนไม่ยินดีแสดงละคร แข็งขืนเพียงนั้นจึงต้องถูกประชากลืนกิน เจ้าเข้าใจเรื่องนี้ก็ดีแล้ว ซื่อเซียงหลุบตาลง มือสั่นเล็กน้อย วาจานี้ทิ่มแทงนางนัก น่าเสียดายที่กว่านางจะทราบถึงความจริงข้อนี้ ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งชาติ แลกมาด้วยหลายชีวิตที่ภักดี หากไม่มีโอกาสกลับมาคราวนี้ นางก็คงเป็นเพียงองค์หญิงโง่งมที่ถูกกลืนกินอย่างที่พระชนนีกล่าว บนโลกใบนี้มีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่อยู่รอด ไม่อาจรอให้ผู้ใดมาช่วยเหลือ จำต้องยืนหยัดด้วยตัวเองเสียก่อน แต่โดดเด่นเกินจะเป็นภัย ควรทราบว่ายามนี้ทุกผู้ล้วนมีเป้าหมายที่ตัวเจ้า ถ้าหากเป็นสิ่งที่เจ้าเลือก ก็ควรระวังตัว อย่าประมาท เซียงเอ๋อขอบพระทัยเสด็จย่าที่สั่งสอน หญิงชราเห็นแววดื้อดึงของเด็กหญิงตัวน้อยได้อย่างชัดเจนเมื่อนางไม่คิดปิดบัง ดวงชะตาของซื่อเซียงแข็งกร้าวยิ่งนัก หากไม่ใช่ผู้มีชะตามังกรย่อมข่มนางไม่ลง เพราะเด็กหญิงน้อยผู้นี้ก็มีชะตามังกรเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นพระนางก็ไม่เคยหวังอยากให้ลูกหลานต้องยึดโยงชีวิตนี้ไว้กับบัลลังก์ทอง วังหลวงแห่งนี้ที่แท้แล้วคือกรงขังของผู้สูงศักดิ์ เมื่อหลวมตัวเข้ามาแล้วตลอดชีวิตยังต้องเล่นละครเพื่อความสูงสง่าไม่จบสิ้น หน้ากากที่สวมใส่จนเคยชินนานวันเข้าก็แนบติด นับแต่นั้นพลันไม่รู้สึกอีกเลยว่าครอบครัวที่แท้จริงเป็นเช่นไร นางเองก็เติบโตมาจากราชวงศ์ที่พระเชษฐาฆ่าบิดาเพื่อแย่งชิงบัลลังก์ นางผู้เป็นน้องเล็กสุดยังไม่รู้ความ ทำให้ไม่ถูกกำจัดไปเช่นเดียวกับพี่น้องคนอื่น แต่เชื้อสายย่อมไม่อาจหลงเหลือ นางจึงดิ้นรนจนได้แต่งออกมายังแคว้นเซี่ย ทว่าเส้นทางในวังหลวงนั้น ไม่ว่าที่ใดก็ไม่ต่าง กลิ่นคาวเลือดอบอวลเพียงใดทุกผู้ต่างรู้ แต่อำนาจเบื้องบนกลับหอมหวนเสียจนกลบไปเสียหมด เพื่อความเป็นใหญ่ เหยียบย่ำซากศพ ชโลมโลหิต แล้วนั่งลงบนยอดของร่างไร้ลมหายใจเรือนแสน แม้จะรู้ว่าไม่ถูกต้อง แต่ถ้าไม่ต่อสู้ก็ต้องสูญสิ้นชีวิต มารดาผู้หนึ่งจะต้องรู้สึกอย่างไรเมื่อบุตรชายฟาดฟันกัน ทั้งหมดนั้น นางทำได้เพียงนั่งเฉย มองดูผู้เหมาะสมที่จะก้าวย่างขึ้นเป็นจักรพรรดิคนต่อไป แล้วจักรพรรดิผู้นั้นก็ต้องมานั่งเฝ้ามองลูกๆของตนก้าวผ่านผู้อื่นเพื่ออำนาจที่ใฝ่ฝันหา พระนางเสียพระทัยนัก แต่ความเฉยชากลับมีมากกว่า วังหลวงอันเย็นชาแห่งนี้ หล่อหลอมให้นางไร้ซึ่งอารมณ์ความรู้สึก การตัดสินใจทั้งหมดอยู่บนบัญชาของทวยเทพและความนึกคิดเท่านั้น เซี่ยหวางเองก็ทราบ ดังนั้นฐานะของนางในวังแห่งนี้จึงมั่นคง ต่างไม่ยุ่งเกี่ยวซึ่งกัน เพราะต่างคนต่างไม่ทราบว่าจะวางตัวอย่างไรให้เป็นครอบครัว ครอบครัวจักรพรรดิคือตัวแทนของความโหดเหี้ยม ลูกฆ่าพ่อ น้องฆ่าพี่ พี่ฆ่าน้อง ล้วนเป็นเรื่องปกติ ความปกตินี้เองที่นางอยากหนีจากไป ทว่าทั้งชีวิตก็ไม่อาจจากลา ยามนี้พระนางล้วนต้องชดใช้ชีวิตที่สูญเสีย ผู้คนที่จากไปในยามที่ตัดสินใจทอดทิ้งบุตรชายคนเล็ก และยกย่องบุตรชายคนโต เซี่ยหวางเซี่ยเซียงกำลังลงทัณฑ์นางด้วยความอ้างว้าง ความโดดเดี่ยวอันยากจะเยียวยา ทว่ายามนี้จักรพรรดิกำลังเปิดโอกาสให้ได้แก้ตัว โทษทัณฑ์แห่งความลำเอียงในคราวนั้น คือการปกป้ององค์หญิงห้าซื่อเซียงผู้นี้ ทุกการเคลื่อนไหวของเด็กหญิงตรงหน้าล้วนเข้าหูนาง ทั้งที่เซี่ยหวางตั้งใจและไม่ตั้งใจ จักรพรรดิไม่สามารถออกหน้าปกป้ององค์หญิงน้อยผู้นี้ได้ แต่พระชนนีทำได้ กอบกับสิ่งที่ซื่อเซียงกระทำยังเกี่ยวข้องกับความลับของราชวงศ์ แล้วจะยังมีผู้ใดอีกที่เหมาะสมไปกว่าพระนาง เซี่ยเซียงผู้นั้นให้อภัยมารดาผู้นี้แล้วใช่หรือไม่ เขาจึงได้ส่งซื่อเซียงผู้นี้มาให้นางเลี้ยงดู เด็กเอ๋ย บางอย่างในวังแห่งนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าเห็น ศัตรูเจ้ามีแค่สกุลซ่งจริงหรือ เสด็จย่า พระองค์ เราหมายความอย่างไรเจ้าทราบดี สกุลซ่งอาจปล่อยเจ้าไปในยามนี้ แต่บางคนจะไม่ยอมให้เจ้าชูคอจนถึงเวลานั้น เด็กหญิงรับฟังรับสั่งของผู้สูงวัยด้วยความสงบ แม้จะรู้แก่ใจว่าสกุลซ่งเป็นหนึ่งในสกุลที่คอยขัดขวางผู้อื่น ทว่ายามนี้อำนาจสกุลซ่งสั่นคลอน ฝักฝ่ายในวังหลวงย่อมต้องเปลี่ยนแปลง ซื่อเซียงนิ่งคิด เช่นนั้นพระชายารองอีกสองคนก็ไม่อาจประมาทเช่นกัน ชาติก่อนไม่ว่าจะสกุลถูหรือสกุลจื่อ ล้วนชูคอไม่พ้นน้ำ เพราะซ่งจีเหยียบพวกนางแทบเท้า ทว่ายามนี้อำนาจของพระชายาซ่งตกต่ำ ไม่มีทางที่ผู้อื่นจะนิ่งเฉย ยามนี้สำคัญยิ่งนัก ไม่ว่าจะสกุลใดหากลงเรือได้ถูกลำย่อมพาไปถึงฝั่งได้ ทว่าจะไปถึงได้โดยไร้อุปสรรคเช่นนั้นหรือ ซื่อเซียงลอบถอนหายใจ ดูท่าว่านางจะต้องเหนื่อยอีกแล้ว เซียงเอ๋อเข้าใจแล้วเพคะ ขอบพระทัยเสด็จย่าที่เตือนสติ วันนี้เจ้ากลับไปพักก่อน รอจนแผลหายแล้วค่อยมาหาเรา เจ้าต้องมาเรียนมารยาทที่นี่จนกว่าจะถึงพิธีบวงสรวง เซียงเอ๋อขอบพระทัยเสด็จย่า ทูลลาเพคะ เด็กหญิงยอบกายเคารพ จากนั้นจึงเดินออกจากตำหนักอันแสนอ้างว้างแห่งนี้ไป คล้อยหลังองค์หญิงห้า บ่าวอาวุโสของตำหนักเทียนกวางเข้ามารินน้ำชาให้พระชนนี เห็นพระนางยังไม่ละสายตาจากประตูที่ร่างเล็กเดินจากไปจึงกล่าว เหตุใดพระองค์จึงไม่บอกองค์หญิงเล่าเพคะ ว่าพระองค์รอวันที่จะได้พบนางมานานเพียงใด พระชนนีหยิบผ้ามาซับน้ำตาที่กำลังไหลริน ซื่อเซียงไม่อาจอ่อนแอ ข้าย่อมไม่อาจแสดงความเปราะบางให้นางเห็น เส้นทางต่อจากนี้ลำเค็ญนัก เด็กผู้นี้เลือกเส้นทางอันยากที่สุดในการใช้ชีวิต ดังนั้นข้าไม่อาจทำให้นางต้องมีห่วง เซี่ยวหวางเองก็เช่นกัน เพื่อให้องค์หญิงห้าเติบใหญ่ เราทั้งหลายล้วนต้องเย็นชา ผู้ที่มีแรงผลักดันอันแรงกล้าเท่านั้น จึงจะสามารถก้าวไปสู่เป้าหมาย ยิ่งจุดหมายสูงเท่าไร ยิ่งต้องไร้ห่วง หากนำอารมณ์ความรู้สึกไปผูกไว้กับผู้ใด ล้วนมีแต่พาตัวเองไปตายพร้อมกัน ดังนั้น องค์หญิงห้าจึงต้องโดดเดี่ยวเช่นนี้ จนกว่านางจะก้าวไปถึงจุดสูงสุดที่นางเลือกเดิน จนกว่าหนี้แค้นสีเลือดจะได้รับการสะสาง ซื่อเซียงล้วนไม่อาจผูกติดกับผู้ใด จนกว่าองค์หญิงห้าจะก้าวย่างลงบนเส้นทางแห่งชะตากรรมที่นางเลือกเดิน ผู้อื่นล้วนไม่มีสิทธิ์ชักนำให้นางก้าวไป ทวยเทพมอบชะตากรรมอันสูงส่งทว่าเจ็บปวดให้กับองค์หญิงน้อยผู้นี้ ผู้พยากรณ์อย่างพระนางจึงทำได้เพียงเฝ้ามองหลานสาวก้าวย่างจากไป ถ้าหากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่องนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง FengSha Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ